สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสุ่มเว็บนี้นะคะ ก็คือสุ่มครั้งละ15 บาทนะอันนี้จะมาสุ่มเพชรนะ สุ่มเพชร อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะคะ เราจ่ายเอง แล้วก็สุ่มจริงๆ ไม่มีสปอนเซอร์เข้านะคะ ก็เลยก็เข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยก่อน อันนี้ไม่ได้เร่งคลิปเสียงนะคะ อันนี้คือเราพูดเร็วอยู่แล้วเนาะ ก็กดตรงเนี้ย กดตรงเนี้ย เอ้ย ไม่ เราต้องเติมเงินก่อนถูกไหม เติมเงินน่าจะกดตรงนี้มั้ง เออ น่าจะใช่นะคะ แล้วก็ กดเติมเงิน นะคะ แล้วก็อะไรตาอะไรเรียบร้อย ก็ตอนนั้นก็ไปเข้ารหัสพี่นะคะ ก็ค้างเงินไว้5 บาทนะคะ ก็ จะมาสุ่มรหัสพี่ละกัน นะคะ กดเติมเงินนะฮะ แล้วก็กดซอง อันนี้คือเราสร้างซองไว้แล้วนะ ก็ใส่ โอเค นี่ก็คือสุ่มเสร็จแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ เติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่ได้สุ่ม กด ออกมาหน้า ลิงก์ นี่เครดิตก็จะเข้า 15 บาท แล้วก็กดนี่นะคะ แล้วก็กดสุ่มเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นั่นแหละค่ะ อันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์ แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อ อันนี้คือจริงๆเลยนะ